أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลฮุมาซะห์ บทอัลฮุมาซะห์เป็นบทมักกิยะห์มี9องค์การ ซึ่งได้กล่าวถึงบรรดาผู้ที่นินทาใส่ร้ายผู้อื่นและทำลายเกียรติยศของผู้อื่นด้วยการใส่ร้ายป้ายสีดูถูกเหยียดหยามเยาะเย้ยและดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นเสมือนผู้โง่เขลาเบาปัญญา นอกจากนี้บทได้ประณามบรรดาผู้ที่รวบรวมทรัพย์สมบัติและสะสมทรัพย์ประหนึ่งว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างจีรังในโลกนี้และคิดว่าทรัพย์สมบัตินั้นจะทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ตลอดไปในโลกนี้ บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงบั้นปลายของบรรดาผู้กระทำชั่ว โดยที่พวกเขาจะอยู่ในนรกที่มีไฟลุกไหม้อยู่ตลอดกาลมันจะเผาไหม้ผู้กระทำความผิดและมนุษย์ที่ถูกโยนลงไปเพราะมันเป็นเชื้อเพลิงไฟนรกนั้นลุกไหม้อยู่เสมอ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده.
ความหายนะจงประสบแด่ผู้นินทาและผู้ใส่ร้ายผู้อื่นทุกคน ซึ่งเขาได้สะสมสมบัติและขยันนับมันอยู่เสมอ
يحسب أن ماله أخلده.
โดยคิดว่าทรัพย์สมบัติของเขานั้นจะทำให้เขาคงอยู่ตลอดไป
كلا لينبذن في الحطمة.
ไม่ใช่เช่นนั้นแน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในไฟนรก อัลฮุตตอมะ
وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة.
และอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ได้ว่าอัลฮุตตอมะนั้นคืออะไร คือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดให้ลุกโชน
التي تطلع على الأفئدة.
ซึ่งมันจะลุกไหม้เข้าไปในหัวใจ
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
แท้จริงมันจะลุกไหม้คลุมพวกเขาอย่างมิดชิด อยู่ในสภาพของเสาสูงชะลูด